ครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องเคนนี่จะพาเข้าครัวอีกนะครับ พอดีน้องเคนนี่ได้ปลูกผักโหระพาไว้ระเบียงนะครับ ได้เกิดอย่างสวยงามมากกินไม่ทันเลย เลยคิดเมนูขึ้นมา วันนี้จะผัดเนื้อ โหระพานะครับ โดยตามสไตล์ของน้องเคนนี่นะครับ ยังไงก็ไปติดตามชมขั้นตอนและส่วนผสม ในการทำเลยครับ ครับนี่ก็คือส่วนผสมในการทำ ผัดเนื้อน้ำมันหอยโหระพานะครับ ก็คือจะ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนและส่วนผสมไม่เยอะนะครับในการทำอันดับแรกก็จะมีเนื้อ คือน้องเคนนี่ซื้อเนื้อวัวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะออกไม่เหมือนบ้านเราเท่าไหร่นะครับ เป็นลักษณะของเนื้อ สเต็กนิดๆ แต่จะเราจะผัดเร็วไม่ได้นะคะ เราจะผัดนานไม่ได้นะครับ เพราะว่า เนื้อเขาจะแข็งตัว ก็มีเนื้อนะครับ นี่คือบีฟ แล้วก็จะมีโหระพานะครับ ในส่วนของโหระพานี้ก็คือ น้องเคนนี่ปลูกเองนะครับ ส่วนหลังบ้านสวยงามมากเลยนะครับ หน้าบ้านระเบียงปลูก แล้วก็จะนำมาผัดน้ำมันหอยนะครับ นี่คือน้ำมันหอย แล้วก็พริกกระเทียมนะครับ น้องเคนนี่ใช้พริกแห้งนะครับ เราจะได้กลิ่นหอมของพริกแห้งหอมมากกว่าพริกสดนะครับ ในสไตล์ของน้องเคนนี่ แล้วก็จะมีน้ำตาล น้องเคนนี่ก็จะใส่ รสดีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลานะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผัด เนื้อ โหระพาน้ำมันหอยกันเลยนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ พริกแห้งนะครับ ใส่ลงไป รอสักพักนะครับ ให้กระเทียมเขา สุกหอม แล้วเจียวกระเทียมกับ พริกแห้งให้หอมนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราจะใส่เนื้อลงไปนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ครับพอผัดไปได้สักพักนะครับเนื้อเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ น้ำมันหอยลงไปนะครับน้ำมันหอย ตามด้วยน้ำปลานะครับ ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็ รสดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ใบ โหระพาลงไปนะครับ เราจะผัดไม่นานนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับเราจะผัดไม่นาน หลังจากที่เรานั้นลงไปนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ไปดูขั้นตอนการเสิร์ฟพร้อมทานเลยครับครับเนื้อผัด โหระพาน้ำมันหอยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูหน้าตาน่าทานไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงน้องเคนนี่ขอตัวทานอาหารเย็นก่อนนะครับวันนี้ได้กิน เนื้อกับโหระพาหอมๆนะครับสดๆจากสวนหลังบ้านของจากสวน ระเบียงบ้านของน้องเคนนี่เองนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับอินควัตเคนนี่ Channel ติดตามคลิปดีๆคลิปกิจกรรมคลิปการท่องเที่ยวคลิปการการทำอาหารนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย